10 บาท 20
20 บาท
กินเป็นยังไงหวานป่ะ
มันไม่หวานหรอก
มันไม่หวาน
ไม่หวานอร่อย
มันกรอบๆเป็นแบบเนี้ยแล้วใส่น้ำตาลกิน
นี่อะไรอ่ะ
แป้ง
เอาทำได้ยังไงอ่ะ ซื้อที่ไหน
นู่นคุณพม่าไข่เยอะแยะเลย
เขาเรียกแป้งอะไร ที่ฝนๆนี่เหรอ
ฝนๆก็มีเป็นอันเป็นก้อนๆก็มีนู่นไงคะ
ต้องทาทุกวันเหรอ อ๋อ ตรงนี้มีขาย ชอบทา
เอา20 บาท
20 บาท
นาเซโบ
แปลว่าอะไรนะแสโวแสโว
20ဘူး
ใบแล้วเลยแส
20
นาแส
20 บาท
นี่20 บาทได้นิดเดียว ได้เยอะๆสิขายแพง
သမီးဟိုစား ရွာမေးကြသမီး တရား
ค่ะ ใส่น้ำตาลปะคะ
ไม่ใส่
ယူလား
ไม่เอา
ไม่เอา ไม่ชอบหวานโอ้ข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวแดงอนุ10 บาทใส่น้ำตาล
เอาก็ใส่ไหม
တရားထဲမှာ
ข้าวเหนียวดำเอาไหมครับ
เอาค่ะไทยตามใจชอบเลย
มองเห็นไหม